ผู้ใดมา โอ้ยดำเลยสงสัยหิว
น้องเพนเน่กำลังทำอะไรคะ
กินนมอยู่ครับ
คุณพ่อป้อนนม
อืม แม่พากไปเลย ไม่อยากพูดเดี๋ยวน้ำลายโดนลูกแม่พากไปเลย
หืม อืม กินนมเยอะๆนะคะเพนเน่
อาเบรกกันลูก อ่ะ เบรกกันลูก
อืมเบรกก่อนเบรกก่อน อ๋อ นมเต็มปากป้าออมเสร็จแล้ว
โอ้ย
เบิ่งข้อลูกอายเบิ่งข้อลูก
อืม เอาเรื่องอะไร
ดูข้อลูกดูข้อลูกหน่อยอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว ลูกอาจจะอิ่มแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันกินนมจากแม่เยอะเลย
เอออาจจะกินนมจากแม่เยอะแล้ว อืม
อีกไหม
ข้อเด็กหน่อยเป็นกำลังอ่อนค่ะทุกคน
โอ้
โอ้โหพอแล้วพอแล้วอาย
ไม่รู้เขากินเยอะไหมจากแม่นะ
เพราะว่าเมื่อกี้นี้อาจกินจากแม่อยู่ค่ะแต่ว่า บ่รู้ว่าน้ำนมออกบ่นะคะ
ให้เขากินอีกหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดอายุแล้ว
อันนี้จะเป็นนมส้มนะคะเนาะ
พ่อส่งตอนบ่ายสาม
อืม อันนี้พ่อเป็นส่งไว้ แต่ว่านมลำไยบ่ทันได้มาอยู่ค่ะทุกคน แต่ก็ให้เพิ่น ดูดนะคะ ดูดเต้าเข้าเต้า เสียงดูดนม โอ้คือเลอะแท้น้อ
วันนี้ทำไมหนูหนูหิวสงสัยหิวนะเนี่ย
เนอ
กินแล้วปกติกินไม่เลยนะ
ดูคอลูกหน่อย
ก็นี่ไงก็ดูอยู่นี่
อืม
แม่สนิทจะแพ้
พอแล้วพอแล้ว
อ๋อยังไม่อิ่มเลย
วาย บ่ซั่นก็เอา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 มือนะแม่อ้าย เอาเอามือน่ะอันอันอันข้อลูกไหม
กินอยู่ได้อยู่อืม
ได้ไหม
อืมจะนอนแล้วเหรอ
จะนอนแล้วน่ะพอแล้ว
ไหมอีกหน่อยไหม
ดูลูกน่าจะอิ่มแล้ว
อิ่มอ๋อ
น้องเพนเน่
พอพออ่ะพอแล้วก็ได้
พอแล้วแหละ
อืม
เพนนี่
จะนอนแล้วเหรอ อืม อย่าเพิ่งนอน ทำตัวตรงก่อน
อืมทำตัวเออทำตัวตรง คอยังอ่อนๆอยู่ค่อยๆเด้อ
อ่ะอ้วกเออ เออ เอออ้วกออก อ่ะอ้วกแล้วลูก อ่ะเลยแล้ว เออ อืม อ่ะ
เฮ็ดให้เพิ่นเรอก่อนเนาะค่ะ
เออ อ่ะอ่ะเอออ่ะเลยลูก เออ เออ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 อ่ะอ่ะสู้สู้เบ่งลูก
ลูบหลังลูบหลังเนาะ
ลูกอยู่นี่ อ่ะ
ป๊าดมันนี่ขาบวมบวมค่ะทุกคน
อ่ะเออเอออ่ะ
หายกว่าหวีกล้วย
อ้วกลูก อ้วกมาเออ เออ ไหน มองกล้องลูกเป็นดารา อ่ะเออเอออ่ะเออ อ่ะหนึ่งครั้งนะอีกครั้งอีกสองครั้ง
หน้าตาหนูเหมือนพ่อไหมคะ
เห็นไหม ไหว
เอ้า
พ่อบอกให้เออไม่ใช่ขี้ เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวพ่อเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ นะ ครับ
ยังไม่เลอใช่ไหม
ยัง แต่จะอื้อแล้ว
หืม
อื้อแล้ว อืม อืม อื้อไหมลูกอื้อไหม อื้อไหม อืมเออ
หื
มา
ม ลูกท้องเสียหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เมื่อเช้ามันท้อง เมื่อเช้ามันถ่ายเป็นถ่าย ถ่ายไม่ไม่เหลวอ่ะ อืม อืม หมดยังลูกพ่อจะเปลี่ยนทีเดียว เอาอีกนะ อ่ะแบ่งนี้แล้วอืออือแบ่งแล้ว อืม อย่าหลับก่อนนะ อย่าเพิ่งหลับนะลูก เออเร็ว อืมเหม็นแล้ว
อืมโอเคเนาะซั้นเนาะ
อืม พ่อจะเปลี่ยนให้นะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย